สวัสดี สวัสดี นะ ก็วันนี้ก็ มานะ ก็ ถามว่า รูป มาได้อย่างไร ก็บอกเลยว่า ว่าง ไม่มีอะไรมากเลย นี่ นะ ก็ นี้เราจะมา พูดกันใน คลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องที่อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญ ใช่ไหม ที่สำคัญมาก ในระดับที่ สำคัญเลยแหละ คือ ปกติเนี่ยไอ การที่จะ รับบอลเนี่ยการที่จะไป เรียกไงอะไปเอาบอลด้วยกัน ก็หลักๆก็จะเป็น มีเข้าไปแย่งเนาะหรือ รออะไรบางอย่างนี่เองใช่นี่เราจะมา ในกรณีที่ คู่ต่อสู้เนี่ยยืนนิ่ง นะ ยืนนิ่ง อ่ะ เราจะทำยังไงใช่ไหมที่ เขานั้น ต้อง ปวดหัวเพราะว่า เขาโดนแย่งบอลนะก็ จะ จำลองสถานการณ์ว่า สมมุติว่า นี่แล้วกัน นี่คือฝั่งตรงข้ามใช่ไหม ส่วนประมาณ นี่คือระยะใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้อันนี้ใกล้ไปวันนี้ ตัวนี้คือเราตัวนี้คือฝั่งตรงข้ามใช่ไหม นี่ตัดมาตรงกลางปุ๊บ มันจะมี เขาเรียกว่าช่อง เล็กๆใช่ไหมที่ สามารถที่จะวิ่ง ตัดเข้ามา แย่งได้ใช่ไหม ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมัน ไม่สามารถเทียบได้ครับกับกีฬาวอลเลย์นะเพราะว่ามันไม่มีการ วิ่งตัดหน้า เพื่อไปแย่งบอลนะ เพราะว่าเขายืนอยู่ใน แดนของตัวเองมีแต่ ลักไก่เร็วๆนะก็ อันนี้จะมาพูดถึง กีฬาที่มันสามารถที่จะ มีพื้นที่ ในสนามเป็นของ เราและฝั่งตรงข้ามสามารถที่จะวิ่งได้ทั่วสนามนั่นเอง นะเรามาถึงอธิบายกีฬาที่เป็นแบบนั้นนะก็ นี่คือ ฝ่ายเราใช่ไหม ส่วนนี้คือฝ่ายมันใช่ไหมแล้วก็มา ตรงนี้นะจะวิ่งตัดบอลได้ใช่ไหมก็คือ ถ้าเราอยู่เฉยถ้ามันอยู่เฉยเนี่ยก็จะเสร็จใช่ไหมแต่ถ้ามันอยู่นิ่งอ่ะ แต่ถ้ามันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ ก็ การตัดบอลก็ จะไปตามกรณีที่ไม่นิ่งใช่ไหมแบบนี้ก็คือ นี่คือจำลองสถานการณ์ฝ่ายตรงข้ามส่งบอลมาใช่ไหม ส่วน ตรงนี้ก็ส่งบอลไปใช่ไหม ก็ส่วนนี้ก็ส่งบอลมา นี่คือเราใช่ไหมส่วน การอธิบายก็คือ ส่งมันมาแนวเฉียง ใช่ไหมก็เป็นแนวตรงของเขาเนาะ แล้วก็วิ่งเข้าไปตัดง่ายๆ ไม่งงเนาะโอเค ซึ่งมันจะเป็น ลักษณะของแบบนี้ คือการวิ่งเข้าไป ตัดบอลเนี่ยนะก็ จะเป็นลักษณะ ทางตรงชนิดหนึ่งที่ สองตัวเนี่ยมันขนานกันใช่ไหม คือ เวลาจะจ่ายบอลเนี่ยปุ๊บ มันขนานกันแล้วก็เป็น ตรงนี้คือเส้นตรง ชนิดหนึ่ง ใช่ ที่เราสามารถที่จะวิ่ง สปีดเข้าไปแล้วก็ตัดบอลปุ๊บนะทีเดียวรู้เรื่อง ส่วนในนี้เนี่ยก็เป็น ช่องว่างใช่ไหมเป็นช่องว่างของ บอลที่ อยู่นิ่งๆที่ไม่มีใครเอาใช่ไหม หรือเราจะแทงใช่ไหม แทงบอลไปอยู่ใน จุดที่ เกิดช่องว่างนั่นเองทำให้ เราจะวิ่งไปเอาบอลกับฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม คือ จากเมื่อกี้เนี่ยคือ แนวทะแยงใช่ไหม นี่ทะแยงนี่ สมมติ ข้างบนเนี่ยคือฝั่งเรา ฝั่งมันใช่ไหม พอเราอยู่ข้างล่างเนี่ยปุ๊บแทงปุ๊บใช่ไหมก็จะวิ่งตามกันไป นะ ก็ นะ ข้างบนเขากำลังตีกลองอยู่ <laughs> ตีกลองพ่อเมื่อดังปุ้ง <laughs> ปุ้งแฉะปุ้ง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  นะกำลังตีกลอง ไม่รู้เป็นไรไปบ้างนะก็ นี่ก็คือเป็นลักษณะของ การ ลักษณะของ จำลองแล้วกันเนาะ เป็น กรณีของการที่จะ คุณสามารถที่จะวิ่ง เข้าไปตัดบอล นะเข้าไปทำลายเก็บลุกของ ฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่ง พอพูดปฏิกองปุ๊บแม่งหยุดเคาะทันทีนะ ก็แปลว่าเขาได้ยินนะ หรือเปล่าวะ ก็ หยุดตีกลองแล้วใช่ไหมนะก็ ปิดคลิปแล้วก็มันก็ตีต่อนะก็ปอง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 ตั้งแต่เช้าแล้ว นะก็วันนี้ก็ขอลา ไปในส่วน ที่ เหมือนอธิบายไปแล้วอะแต่ซ้ำอีกทีนึง หรือเปล่าวะ ไม่เรายังไม่เคยอธิบาย ที่เขียนเลยเฮ้อ นี่ก็ขอลา ไปกับ หน้าที่เป็น หน้านิรันดร ที่ใครหลายคน ขำกันนะก็ จะหวังเลยนะว่าถ้าเจอตัวจริง ทำหน้าแบบนั้นให้ดูหน่อยนะบอกเลยเลยว่าไม่ มันไม่มีทาง <laughs> เพราะว่า มันไม่มีทางเพราะว่า นั่นแหละไม่มีทางนะก็ วันเกิดเนาะก็ มันคือหน้าแห่งความสุขนะก็ จริงๆก็อยากจะพิมพ์ไปในนั้นนะ ในนั้นน่ะ ในรูปเนี่ยแหละ จะพิมพ์อะว่า คือ เป็นวันเกิดไงนะก็อยากจะ ขอรูปหน้าที่เป็นหน้าแบบนั้น ให้ทุกคนทำตาม ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ นะ ทั้งคนที่รู้จักเราทั้งเพื่อนทั้งญาตินะ มันรั่วกัน เฮ้อรั่ว เฮ้อ รั่ว เข้าใจนะ ก็ ปวดท้องอีกแล้วโอ้ย ไปขี้ดีกว่าอุ้ย โทษนะนี่ก็ขอลาไปก่อน เพียง เท่านี้